สวัสดีค่ะ
เก่งมากเลยอะลูก
เฮ้ยนี่มือปราบอันดับ1ใช้เนิร์ฟกันก็ได้เฮ้ยทุกคนตบไม้ตบมือให้กับเรานะ
ฉันว่าเราไปปราบผีตัวอื่นดีกว่า
ไปเดี๋ยวแม่จัดการกับป้าแจ็คกี้เองนะ
ไปลูก
ทำไมเราดูอ้วกแบบปกติอ้วกแบบปกติ
What?
นอนดีกว่าไม่มีงานทำแล้วนี่ อะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นาก็ลมมันเย็นนอนดีกว่า กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
ชิคChickypie ชิคกี้พาย ชิคกี้พาย ชิคกี้พาย
เอ้า แจ็คกี้ เอ้า นี่เราฝันไปเหรอ
ชิคกี้พาย
กลางวันเอ้า ใครเรียกเราอะ เสียงในห้องน้ำ เอ้า ก็ไม่มีใครนี่นา
ชิคกี้พาย
ใครอะ
เธอมองไม่เห็นฉันหรอกต่อไปนี้ เธอ จะได้ ช่วยเหลือผู้คนมากมายเธอจะต้องช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้น เพื่อสั่งสมบำเพ็ญบุญบารมี ให้เธอ มีชีวิตที่ดีและภพภูมิที่สูงขึ้น
หมายความว่าไงอะฉันจะช่วยยังไงอะลำพังฉันอะก็แค่เลี้ยงลูกอะฉันแทบไม่ไหวแล้วนะใครอะเธออยู่ไหน ฮัลโหล อยู่ไหนอะ
เธอจะต้องช่วยเหลือผู้คน ให้ได้ ดวงตาที่สามของเธอ จะเปิดออก
ไม่เอาอะฉันไม่อยากจะมีดวงตาที่สามฉันไม่เอาฉันไม่ แล้วป่ะนี่กรรมการฟังฉันก่อน ไม่ เอ้า เมื่อกี้เราฝันแล้วเนี่ย ก็ยังชั่วหน่อย ฝันอะไรแล้วเราต้องไปบอกแจ็คกี้ แจ็คกี้ แจ็คกี้ มันกระสือนี่นะ แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้ ทำไมมันเหมือนนางรามอ่ะ เฮ้ย กลางวันแสกๆทำไมเป็นนางรามโอ้แล้วเนาะดวนเดือนเลย
โอ๊ย วันนี้มันเป็นอะไรมันได้แบบมันขี้ไม่ออกเลยอ่ะ
แจ็คกี้ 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 แจ็คกี้อยู่ไหนอะ
โอ้ยจะมาเรียกอะไรตอนนี้ล่ะคนที่ขี้ไม่เสร็จเลยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวออกไปแป๊บนึง อะไร
อยู่ไหนเนี่ย
อะไรล่ะเป็นอะไร
เธอ
อะไร
ฉันเรียกเธอแล้วเธอมาช้าจังเลย
ขี้อยู่ขี้อยู่ฉันจะขี้ไม่สุดเลยเนี่ยมันโมโหนะเธอรู้ไหมนะเป็นอะไรมีอะไรเหรอฮะ
เดี๋ยวตรงนั้น
อะไร
นะเธอเมื่อกี้อะ ฉันเจอกระสืออยู่บนอะแล้วก็ ฉันเจอผีนางรำอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
แสกๆด้วยนะเธอเธอเนี่ยตาฝาดนี่ฉันจะบอก
รู้ไหมอะ ผีไทยอะโคตรน่ากลัวเลยนะกระสือนางรำอะไรเงี้ยผีตานงตานีอะ
ไม่มีอะไรหรอกกลางวันไหน ไม่เห็นมีสักตัวเลยเนี่ย ไม่เห็นมีเลย
ก็มันยืนอยู่ข้างหน้าเธอเนี่ย
เธอไม่มีอะไรหรอกมานี่เถอะนะ ชิคกี้พาย
แจ็คกี้เธอมานี่ก่อนเธอ นั่นไง
เป็นไรอะ เธอเฮ้ย ไอ้นี่นี่สงสัยจะพักผ่อนน้อย หนึ่งสอง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่เธอตื่นขึ้นมาช่วยฉันเดินก่อนสิโอ๊ย นี่เธอ ชิคกี้พายโอ๊ย เนี่ยเป็นยังไงบ้างฉันว่าเธอพักผ่อนน้อยไปแล้วนะช่วงเนี้ย อะไร
ชิคกี้ ฉันถามเธอจริงๆเหอะ ตกลงเมื่อกี้เธอไม่เห็นกระสือเธอไม่เห็นผีนางรำใช่ไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยและเนี่ยกลางวันแสกๆด้วยจะเอาผีที่ไหนมาออกมามีมาหลอกไม่มีหรอก
ฉันสาบานฉันเห็นจริงๆเธอเชื่อฉันสิแต่เดี๋ยวฉันมีอะไรจะเล่าให้จะเล่าให้เธอฟังนะ
เหล่าให้ฉันฟังเลยเหรอ
ใช่
เธอเหล่ามาสิ
เธอ
เราจะต้องช่วยเหลือผู้คน ให้ได้ ดวงตาที่สามของเธอ จะเปิดออก
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ ฉันไม่อยากจะมีอ่ะ
แต่ฉันเคยไปเธอเคยดูหมอปลาใช่ไหมเขาบอกว่าเขาก็ต้องมีเซนส์มีอะไรพวกนี้หรือว่ามีญาณที่รับรู้ช่วงเนี้ยเธอได้ไปทำอะไรแปลกๆหรือเข้าพิธีกรรมอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรเลยชีวิตฉันอะแค่สวดมนต์อะนี่สวดไม่เป็นเลย
ฉันว่านะเนี่ยอาจจะเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เธอเนี่ยต้องมีชีวิตอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้คนผู้ตกทุกข์ได้ยากเธอได้รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่
นี่ช่วยใครก็ไม่รู้ไม่อยากช่วยอ่ะ ฉันไม่อยากจะออกไปไหนอ่ะฉันไม่อยากให้เห็นผีอ่ะแจ็คกี้ถ้าดวงตาที่สามฉันได้เห็นพวกเนี่ยฉันไม่เอาอ่ะใครอยากจะมีเซนส์ที่8ที่9ที่6อ่ะถ้าใครอยากให้ช่วยจริงๆอ่ะก็มีหมอปลาอยู่แล้วอ่ะเอาฉันทำไมอ่ะ
เขาอ่ะอาจจะไม่ทั่วถึงไงฉันว่าเธอต้องสู้เธอต้องทำให้ได้
ปุ๋ยแจ็คกี้ฉันจะไปสู้เขาได้ยังไงล่ะคาถงคาถาอาคมอ่ะฉันก็ไม่มีสวดมนต์น้ำมนต์อาสาฉันยังไม่ได้เลยอ่ะ
เธอไม่ต้องห่วงหรอก
แล้วพระฉันก็ไม่มีสักรูปเนี่ย
โอ๊ย นี่เธอไม่ต้องห่วงหรอกฉันน่ะ มีอาจารย์แนะนำที่จะสอนวิชาทั้งหมดให้กับเธอเองอาจารย์คนนั้นชื่ออาจารย์ว่าอาจารย์ สมพร
กลิ่นสาบผีมันคลุ้งไปหมดเลย
นี่เลยค่ะพ่อหมอคนที่จะให้ฝึกวิชาให้ พ่อหมอเป็นอะไรคะ
กลิ่นมันแรงมาก
เฮ้ย
กลิ่นเน่าเต็มไปหมดเลย
นั่นมัน มีผีด้วยเหรอคะพ่อหมอ
น่าจะมีหลายตัวเลยแหละ
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวช่วยพ่อหมอสอนวิชาให้เราทางนี้ดีกว่าค่ะตามเลยค่ะ เดี๋ยวไปตามเดี๋ยวหนูไปตามคนที่จะมาให้สอนวิชาอาคมให้นะคะพ่อหมอ เนี่ยค่ะพ่อหมอ คนนี้แหละค่ะที่จะมาให้คุณพ่อหมอเนี่ย
นั่งข้างล่างค่ะหนู
พ่อหมอเนี่ย
ข้างล่างค่ะหนู
นั่งจริงด้วยสิ โอเค
เราอะศีลไม่เสมอท่านนะท่านน่ะเป็นนักพรต
โอเคค่ะสวัสดีค่ะพ่อหมอ ฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจด้วยนะคะ
เธออยู่กับพ่อหมอก่อนนะเดี๋ยวฉันออกไปดูอย่างอื่นก่อน
งั้นอ่ะเรามาเริ่มพิธีกันเลยดีกว่า นางหนูได้ยินว่าเองมีดวงตาที่สามใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวสักพักเราจะเปิดดวงตาที่สามของนางหนูนะ
ค่ะ
นางหนูจับเทียนนี้ไว้ พนมมือไปด้วย
เอ้ามีลูกตาเยลลี่ด้วย
นี่คือ ดวงตาที่สามของหลายๆคนมารวมกัน พอพ่อหมอกินเสร็จแล้วเราจะเริ่มพิธีเลยนะ
เป็นอะไรอะพ่อหมอหรือว่าลูกตาเยลลี่นั่นอะมันหมดอายุอะ
เองมีอะไรให้ข้าช่วยหรือ
พ่อหมอคะหนูอยากให้พ่อหมอสอนวิชาอาคมปราบสัมภเวสีให้หนูจ้ะ
ได้สิ งั้นนะเรามาเริ่มกันเถอะ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา
เอาหามาหนูก้มหัวไว้
ขอแรงจังเลยอะ
และเนี่ยคืออุปกรณ์ที่นางหนูจะต้องไปฝึกวิชาด้วยตัวเอง เดี๋ยวอาจารย์จะสอนบทสวดมนต์ไว้ให้3 บทสวดทุกเช้าเย็นรับไปหนู
ค่ะ
และถ้าหนูอ่ะสำเร็จวิชาหนูจะสามารถเปิดลูกตานี้ได้
โอเคค่ะ
งั้นนะอาจารย์จะสอนวิชาให้แล้วนะเริ่มที่ผีไทยก่อนพนมมือก็ว่าตามอาจารย์นะ ว้าวว้าว หนูพอจำได้ใช่ไหมบทที่สองอันนี้จะเป็นบทของฝรั่งพนมมือตั้งใจดีๆนะหนู ฮัลโหล บ๊ายบาย
ฮัลโหล
โอเคบทสุดท้ายละอันนี้จะเป็นทางอินเดียตั้งใจพนมมือ เลดูลาเลดูเลดูลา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 
ดูลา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 ดู
เองนี่มันเรียนรู้ได้ไวนะต่อไปเนี่ยอาจารย์จะมอบผ้าคลุมมาให้ เนี่ยอาจารย์จะมอบผ้าคลุมมาให้นะ และเองอย่าลืมนะห้ามใส่มันเด็ดขาดถ้าเองยังไม่สำเร็จ
ค่ะ
เองอะทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆปรับผีบ่อยๆก็จะเก่งเหมือนอาจารย์นี่แหละอย่าลืมช่วยเหลือคนอื่นล่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะฝึกทุกวันเลยค่ะ แสดงว่าทรงออกแล้วใช่ไหม
มันอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะพี่
อ๋อกลับก่อนนะ
จ้ะจ้ะขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ทรงออกแล้วอะเราอะต้องไปฝึกวิชาโอเคแต่ชอบของอินเดีย โอเค โอ้ย ท่องมาตั้งนานแล้วอะ ปลุกเสกข้าวสารโอเค
โอ้ย เป็นยังไงบ้างเธอ อุ้ยเธอได้ของมาเยอะแยะเลยนี่นะดูสิอุ้ย อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นอุปกรณ์อ่ะแจ็คกี้ทั้งผีไทยฝีหลังฝีอินเดีย
เลยเหรออันนี้เธอกำลังจะฝึกวิชาใช่ไหม
ใช่ ขอตัวก่อนนะ
ฉันไปฝึกด้วยกับเธอดีกว่า
ไม่ได้หรอก
เอาเหรอ
ฉันอาจจะต้องเข้าทรงก่อน
ทำยังไงอะ
ฉันอะมีดวงตาที่สาม
ไหนอะดวงตาที่สาม
นี่ไง ดวงตาที่สามมันจะแกะได้เฉพาะคนที่ฝึกแล้วสำเร็จการศึกษา
หรองั้นตอนนี้เธอก็ยังแกะไม่ได้เลยสิ งั้นเธอเป็นกำลังใจให้นะตั้งใจฝึกนะจ๊ะโอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะมีเพื่อนเป็นหมอผี
ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
น้ำมนต์เนี่ย เราอะจะต้องทำเพื่อปราบทั้งผีฝรั่ง ผีไทย แล้วก็ผีอินเดีย เราจะ กูบาย เราอะ จะต้องดื่มน้ำมนต์นี้ เพื่อที่จะไปปราบผี ทั้งหมดในโลก อันนี้ น้ำมนต์ ฮัลโหล บาย เร็ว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  กินดวงตาที่สามเราก็สามารถที่จะปราบทุกอย่าง ได้ละถ้าใครที่ไม่มี วิชาก็จะแกะมันไม่ได้ เสร็จสักที โอ้ย
เป็นยังไงบ้างอะเสร็จหรือยังนี่เธอฝึกไปตั้งหลายวันแล้วนะ
แจ็คกี้ฉันว่านะเอาแบบนี้ไหมล่ะในเมืองไทยเราอะไม่มีใครเก่งเท่าฉันหรอก
ทำไม อะไร เฮ้ยจริงเหรอ
ฉันอะ จะเปิดบริษัท Chickypie ปราบสัมภเวสี
เฮ้ยจริงเหรอได้งั้นน่ะเดี๋ยวฉันน่ะจะไปทำการเปิดบริษัทให้ส่วนเธอก็รอปราบผีรัวๆเลยนะ โอเค
ใช่คิดอะ ก็ตามความยากง่ายของผี บอกเขาไปเลย
โอเค
โอเคตามนั้น ก็ไหนแจ็คกี้อ่ะบอกว่าลงเว็บไซต์ทั้งหมดทั้งโฆษณา
โอ้ นี่
ไม่มีใครโทร
เคสปราบผีที่ติดต่อมาเขา cancel ไปอีกแล้วแล้วเธอเขาบอกว่าเขายังไม่เห็นผลงานเราอ่ะเขาไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเนี้ยเราจะรุ่งไหมเนี่ย
อุ๊ย นั่นน่ะสิพวกเราอ่ะลาออกจากงานหมดแล้วว่าแล้วเนี่ยตังก็ไม่ได้เลยสักบาทเนี่ยรอโทรศัพท์นี่ก็ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ย รับ สิรอสิอาจจะเป็น
สวัสดีค่ะบริษัทชิคกี้พายปรับสัมภเวสีจ้า
สวัสดีครับ ขอให้มาปราบผีหน่อยครับ
ได้ค่ะ ที่ไหนคะ
ที่ออฟฟิศครับ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะเพราะว่าดิฉันน่ะได้ทั้งไทยฝรั่งแล้วก็อินเดียเลยนะคะ
มาเร็วๆนะครับ
จ้ะจ้ะ
งานแรกของเรามาแล้วเราอะไปปราบผีแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยแต่เธออะยังเห็นผีอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เห็นสิ
โอเคงั้นอะไปกันเลย
ถึงเป้าหมายละ
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่
ที่เราจะต้องมาปราบผีอะ
ใช่ไป ฉันได้กลิ่น ฉันได้กลิ่นมันหมดเลย ฉันได้กลิ่นหมอครับ หยุดเลยไม่ต้องพูดแม่หมอรู้แม่หมอเห็น แม่หมอได้ยิน แม่หมอได้กลิ่นมัน ไม่ต้องกลัว ออกไป ผีอะ จะทำลายดู นี่
นี่
ฉันได้กลิ่นมัน
เมื่อกี้เป่าอะไรฉันอะฉันนิ่งไปเลยอะ
ก็แม่เปิดดวงตาที่สามให้ลูกไงล่ะจ๊ะ ลูกอ่ะจะได้ปราบผีได้
งั้นอะแม่นำไปเลยจ้ะ หนูกลัว
แยกย้ายไปเลยผีเผลออะมันทำอะไรหนูไม่ได้แล้ว
งั้นแม่
ถ้าเจอมัน สาบมันเลย
โอเคจ้ะ
นี่นางกระสือ จะลองดีกับคนอย่างฉันเหรอ เมียสือดาวเรือ ไอ้โลก นางกระสือพันปีตัวนี้ มันร้ายนะ แน่จริงออกมาสิ ข้าคือ มือปราบสัมภเวสี ออกมา อยู่นี่นี่ นักกระจุยพันปีแต่ต้องอยู่ดี
ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
หรือว่าฉันแน่ ดวงตาที่สามมันดีจริงๆเราอะ คือเจ้าแม่ปราบสัมภเวสี
กลิ่นสาบผีมันคลุ้งไปหมด นั่น ฉันเห็นแกแล้วแกจะต้องเจอดีแน่ นี่พวกเจ้าไม่เห็นผีกันเลยเหรอ นั่นไง ผีอยู่ตรงนั้น ฉัน จะมาปราบสัมภเวสี เชื่อคอยดู นางผีชั่ว แกต้องเจอฉัน ไม่ได้ผลเลย แกต้องเจอนี่ น้ำมนต์ปลุกเสกดวงตาที่สาม ไม่ได้ผลเหรอ งั้นรออีกครั้งหนึ่ง
อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
เลโดลาเลโดลาเลดูลาเลดูลาเฮ้เลโด ผ่านมาแรง แกต้องเจอฉันดาบพิฆาตอสูร มึงผีชั่วฉันน่ะจะฆ่าแกให้หมด
ผีร้ายวันนี้
แม่หมอฉันอะปราบผีหังได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
แสดงว่าฝีมือเธออะที่ฉันเปิดตาให้อะมันก็ไม่แพ้ข้าละสิ
ขอบพระทัยที่ทรงชมเพคะ
รอบเนี้ยเอาแค่15,000ก็พอ
ได้ค่ะ
เก็บตังค์ลูกค้า
แม่หมอแม่หมอ
ไม่ต้องห่วง
มันมาเยอะขนาดนี้แม่หมอช่วยด้วย
ไม่ต้องห่วงมันรอบนี้ฉันจะเอาคาถาอินเดีย
แม่ เลโดละเลโดละเลโด แม่ มันไม่กลัวเราเลยอะ แม่ไม่ได้ผลเลยอะ ฉันว่า
อาจารย์